Everybody there.
สวัสดีครับมาพบกับ Super Max Auto นะครับที่บ้านฉาง วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ Jazz GE นะครับใส่สปริงโหลด 1.5 นิ้วของ yss นะครับตัวนี้นะจะเป็นสปริงโหลดจัดทรงสวยเลยนะครับแล้วก็ไม่มีความกระด้างด้วย สามารถใช้กับโช้คเดิมได้เลยนะครับแถมการ warranty นานถึง 3 ปีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับตัวรถแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมสปริงก่อนเลยนะครับเริ่มต้นด้วยสปริงหน้านะครับตัวนี้จะเป็นสปริงของ yss นะครับโหลด 1.5 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับน่าจะโหลด 1.5 นิ้วทรงสวยแล้ว แต่ก็ยังไม่มีความกระด้างด้วยนะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับสปริงโหลดจะมีความกระด้างมากขึ้นแต่ตัวของ yss นี้ทดลองจากผู้ใช้งานจริงแล้วรู้สึกว่ามันมีความนุ่มเหมือนกับโช้คสปริงเดิมๆแต่ได้ทรงสวยแล้วก็มีความหนึบมากขึ้นในการขับเข้าโค้งเข้าอะไรนะครับวิ่งด้วยความเร็วสูงรถก็จะไม่มีความร่อนเพราะตัวนี้มีค่า K ที่สูงขึ้นกว่าเดิมแต่ไม่กระด้างจนเกินไปนั่นเองสามารถใช้กับโช้คเดิมได้เลยนะครับต่อไปเรามาดูที่สปริงหลังกันบ้างนะครับสปริงหลังตัวนี้นะครับเป็นสปริงที่มีความพิเศษนิดนึงต่างจากสปริงหน้าที่ให้ดูก่อนหน้านี้นะครับตัวนี้นะจะเป็นสปริง progressive นะครับสปริง progressive คืออะไรคือสปริงที่มี 2 ค่า K ใน 1 เดียวนั่นเองนะครับคือจะมีค่า K ที่ต่ำกับค่า K ที่สูงจะสังเกตได้จากว่าขดสปริงนะครับมีความไม่เท่ากัน ขดสปริงที่มีความสั้นมากกว่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่มีค่า K ที่ต่ำกว่านะครับจะเห็นได้แบบว่าน้ำหนักรถกดลงไปแล้ว ตัวนี้จะมีความสามารถกดได้แล้วก็มีความให้ตัวได้มากกว่าเลยเป็นค่า K ที่ต่ำกว่า ส่วนค่า K ที่สูงกว่าก็จะเป็นขดสปริงที่ห่างกว่าจะอยู่ด้านนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผม จะช่วยในเรื่องของ 2 ฟังก์ชันนั่นเองนะครับ ฟังก์ชันแรกคือในกรณีที่เราขับรถช้านะครับ สปริงค่า K ต่ำก็จะทำงาน ก็จะทำให้รถมีความนุ่มนวลมากขึ้นวันนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษของสปริง progressive ทำให้ได้ทรงสวยด้วยและก็ไม่กระด้างนั่นเองนะครับ ในขณะที่เราขับรถเร็ว ตัวค่า K สูงก็จะทำงานทำให้รถไม่มีอาการโยกโยนด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนการรับประกันตัวสปริงนี้มีรับประกันนานถึง 3 ปีทั้งหน้าหลังเลยนะครับ สามารถลงทะเบียนผ่าน QR code ได้ทั่วประเทศของ yss เลย สามารถเข้าไปใช้บริการเคลมได้ทั่วประเทศของศูนย์ yss ได้เลยครับ ส่วนในที่ระยองเราก็จะมีที่บ้านฉางนี่เองนะครับ หลักของร้าน Super Max Auto นั่นเองนะครับ
Everybody there.